ครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ วันนี้หมอรวยก็พามาตามเลขรวมนอยพ่อรีเนาะ ในงวดวันที่ 2 บ่ได้ลงให้เด้อนะครับ พอดียากธุระนะ พ่อป่วยเนาะ เอาเข้ามาชมผลงานของวันที่ 2 นะครับ ลงทางช่องแม่ตุ้ยมั่งนะครับเนาะ ผู้ใดตามก็คงจะเห็นนะครับ ก็คือมีเข้า 69 นะครับ 74 03 นะครับ เนี่ยก็คือชุดรวมเนาะ คือว่าเข้าดีคือเก่านะครับ สำหรับแนวทางของพ่อรี ชุดรวมนะครับ ตามนี้นะครับ ชุดรวมเขานะครับ แล้วก็มาเบิ่งชุดเจาะเพิ่นนะครับเนาะ ชุดเจาะเพิ่นนี่มีตัวใดเข้าบ้างนะครับ ก็ลองเบิ่งกันต่อนะครับเนาะ ก็สิมีนะครับ ลาวสตาร์นะครับ เฉพาะกิจกาชาดนะ เข้าเฉพาะกิจเด้อนะครับ เด่นเข้า 2 นะครับ ชุดเพิ่นจับให้นะครับ เข้า 27 นะครับ เป็นชุดเฉพาะกิจ 27 นะครับ เอามาเบิ่งชุดยอดนิยมเพิ่นนะครับ มีตัวใดเข้าบ่นะครับ เราลองติดตามกัน ในวันที่ 2 เนาะนะครับ ก็มีชุดพิเศษเข้าเลขวิ่ง 6 นะครับ ส่วน VIP นะครับ มา 49 นะครับ พ่อรีบ่ได้จับให้นะครับ แต่ว่าชุด 6 ตัวเรามีนะครับ ก็ถือว่าในชุด 6 ตัวมีนะครับ แต่ว่าจับบ่ถืกนะครับ เอามีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะพี่น้องเอฟซี ก็ตามต่อสำหรับผู้มักแนวทางของพ่อรีนะครับ ก็มีหลายท่านบอกมาให้ตามให้เนาะ ก็คงบ่ช้าเกินไปนะครับเนาะ สำหรับแนวทาง เรามาชมกันต่อนะครับ
เรียนนะ เรียนนะ แต่รถก็รถขึ้น
ก็สิมีของวันที่ 3 เนาะ มื้อนี้นะครับ วันที่ 3 ก็ตามนี้นะครับ วันที่ 3 ชุดรวมนะครับ ชุดรวมตามนี้เด้อนะครับ ก็สิมีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดนะครับ ชุดบนจับให้ 07 07 41 นะครับ ส่วนกาชาด 04 นะครับ มี 40 17 74 01 นะครับ ส่วนพิเศษปกติ VIP ก็มี 83 59 จับให้ 58 93 35 89 นะครับ เลขเบิ้ล 66 กับ 00 นะครับ อันนี้เป็นชุดของวันที่ 3 สิงหาเนาะ ก็ตามนี้แหละครับผม เป็นชุดรวมของวันที่ 3 ชุดรวมแล้วก็มาเบิ่งชุดเจาะ ชุดเจาะเพิ่นให้ตัวใดแน่ ชุดเจาะนะครับ ก็สิมีคือเก่าล่ะนะครับ เป็นลาวสตาร์นะครับ เฉพาะกิจ แล้วก็กาชาดเนาะ เพิ่นก็สิให้มานะครับ คือนะครับ ก็สิมีลาวสตาร์ 528 นะครับ เด่น 5 จับให้ก็ 97 48 92 54 นะครับ ชุดเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจก็มี 516 เด่น 6 เนาะ เดี๋ยวหาแนวหนีบกันพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวแนวหนีบแล้วครับ นี่ต้องใส่ที่นี่เนาะ อ่ะ วิธีนี้ก็สิบ่ดิ้นเนาะ สิว่าง่ายกว่าเก่านะครับ เป็นชุดลาวสตาร์เนาะ เอาใหม่เลยนะครับเนาะ 528 เด่น 5 เด้อนะครับ จับให้ 97 48 22 เออ แม่น 92 54 โอ้ แสงแฮงพี่น้อง เหลี่ยมตา เฮ็ดให้เบิ่งเลขบ่ชัดเนาะนะครับ ก็มีเฉพาะกิจ 516 นะครับ เด่น 6 11 75 05 76 นะครับ ส่วนกาชาด 917 นะครับ เด่น 1 69 72 79 92 นะครับ ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเอฟซีนะครับ ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับชุดลาวสตาร์นะครับ มาเบิ่งชุดเจาะฮานอยนะครับ ชุดพิเศษเพิ่น ก็ตามนี้ แต่ว่าที่ 3 เด้อนะครับเนี่ย พิเศษก็มี 525 นะครับ เด่น 2 จับ 72 75 70 50 ปกติก็มี 956 เด่น 1 นะครับ จับให้ 57 58 69 61 นะครับ ส่วนเลข VIP เนาะ คือ 855 เด่น 5 นะครับ ก็จับให้ 08 05 00 แล้วก็ 85 เด้อครับ ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางพ่อรี ตัวสีแดงๆ น้อยๆ นะครับ เป็นชุดจับเองเด้อนะครับ จับเองได้นะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอาตัดเอานะครับ สำหรับหกตัวพ่อรี สามารถจับได้เองเด้อนะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้แหละนะครับ ก็เห็นเอฟซีคอมเมนต์มาหลายคนเนาะ ก็ยังอยากตามแนวทางเลขฮานอยพ่อรีนะครับ ถามหาลาวพัฒนาก็มีเด้อนะครับ เดี๋ยวต้องคอยเบิ่งนะครับ เดี๋ยวแล้วชุดฮานอยก่อนนะครับ ก็ถือว่าผลงานใช้ได้เนาะสำหรับพ่อรี ผู้ใดมักผู้ใดติดตามก็บ่ได้เห็นมื้อหนึ่งก็เสียดายเนาะนะครับ เข้ามาก็บ่ได้ซื้อกันนะครับ เอาค่อยติดตามรับชมกันเด้อนะครับ สำหรับแนวทางเลขฮานอยพ่อรีเนาะนะครับ เอามาเลยย้ำทีหนึ่งเด้อนะครับ ว่ามีตัวใดแน่ ใช่ชัดเจนเด้อนะครับ แคปหน้าจอเด้อนะครับ จะได้บ่พลาดโอกาสเนาะ เอาเบิ่งชุดรวมใหม่นะครับ ชุดรวมลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดนะครับ ก็ตามนี้เนาะ แคปหน้าจอไว้ครับผมนะครับ เลขเบิ้ลก็มีคือเก่านะครับ สำหรับเลขเบิ้ล ผู้มักเลขเบิ้ลก็มีให้เบิ่งนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ส่วนเลข ชุดพิเศษเนาะ ชุดพิเศษ ชุดลาวสตาร์ เฉพาะกิจกาชาดนะครับ เอาไว้ดีๆ ทีนึงนะครับ ตามนี้เด้อนะครับ มาเบิ่งชุดยอดนิยมพ่อรีเทื่อหนึ่งเนาะ ชุดยอดนิยมเทื่อหนึ่งเด้อนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ พ่อรีหัวตะวางแก้ววางซ้อน <laughs> วางแนวตัดผม บ่ได้อยู่ได้เซาช่วงนี้มันยังตัด คนไปเที่ยวไสเหรอ คนก็ตัดผมหลายในช่วงนี้
โทรมา
ตามนี้เด้อนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ จะไม่ได้พลาดโอกาสเด้อนะครับ
บ้านอื่นบ้านไกลก็มา คนโทร
หาชมกันมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าแล้วนะพ่อรี จะคอยตามล่าต่อพ่อรีต่อเด้อนะครับ
ครับ
เอา ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายที่ติดตามรับชมครับ จะได้โชคมันกันสุขสุขคน เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันครับ สำหรับแนวทางของพ่อรี มีเข้าเป็นหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มื้อเงินก็เข้าหลายๆ เนาะ ทางมื้อก็มีหลุดมีเข้านะครับ ไอ้เข้าซุมื้อ เข้าซุน้อยก็คงรวยตายเนาะพ่อรีเนาะ
ครับ
แต่ต้องทำใจเนาะ ผู้มักเล่นเนาะ
ของผู้อื่นก็มีเข้ามีหลุดคือเฮานี่แหละ
แม่นครับ โชคๆ มันครับ